ปีหน้าเหรอ ปีหน้าได้เปลี่ยนโรงเรียนใหม่ใช่ไหม
อืม
ไปเรียนไหนทีเนี้ย
มันจะไปเอ็มแบก
โอ้
โรงเรียนกับ
อาจารย์อาจารย์
เดี๋ยวจะไปสมัครวัน เพราะว่าเขาเปิดรับสมัครแล้วถ้าเกิด
เราอย่าไปก้มใกล้นะลูกนะเดี๋ยวเผื่อมันน้ำกระเด็นใส่นะอย่าไปก้มใกล้ขนาดนั้นเผื่อน้ำมันกระเด็นใส่ตา
ยายยายอย่าว่าแฮง
เราเอง
นานๆให้พูดนานๆมาได้ว่า
ติดเที่ย ว่าแฮง
<laughs> น้ำมันกระเด็นใส่ตาเนี่ยโอ้โหยุ่งเลย ดูนางที่นางไม่สนใจใครเลยเนี่ย คนสวยมองยายหน่อย
ง่วงเปล่า ง่วง
อย่าเพิ่งง่วงนะแม่กินหมด
ไปสมัคร
ให้แม่กินอิ่มก่อนแล้วค่อยง่วง
ไอ้
เล่นรอ
วิชาที่จะลง
แล้วเขาจะลงอะไรล่าสุด
โรงแรม
การโรงแรม
อ๋อการท่องเที่ยวทำงานเซเว่น ใช่จริงนะ ใช่
ครอบครัวค่ะวันครอบครัวกินหน้าอร่อยอร่อยมาก
ไปโรงแรมท่องเที่ยว
เกี่ยวอะไรกับเซเว่น
ทวิภาคี ทวิภาคีไง
มันไม่ใช่
แล้วหนูไม่หิวเหรอลูก
ทำงานไหม
เหรอ
ฮะ หิวหิวแม่ ฮะ หิวแม่ก็ไม่ให้เอาลูกไม่ให้ลูกกินเลยเอาให้ลูกกินมั่ง
โอ้แพทเอ้ยก็ป้อนอยู่นี่ก็ใจเย็นๆสิเมื่อกี้ก็กินมาไม่รู้จะสารพัด
เอา เอาอย่าทะเลาะกันนะลูกนะลูกกับแม่อย่าทะเลาะกันนะลูกนะตอนนี้นะ กินค่ะกินค่ะไม่ ยังเอา
ครับผม ว่า เออเออโอเค
อร่อยไหมหมูหันน่ะ
นี่ไงกินเนี่ย
เออ
เขาไม่สนใจใครเลยตอนนี้
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อืม อืม
เออ อยู่ไหนเนี่ยจะดี กลับบ้านแล้ว ผมกลับยังไง
ไหนอ่ะ
ของแซ่บอยู่นี่ตัวเนี่ย
หนักกรอบ
นี่เลย ปลาหมึกเขาเรียกปลาหมึกอะไร
โอเค
เออหมูหนังมัน หนังกรอบไหม
หยิบเอาเลยลูกเดี๋ยวมันหกก็ไม่ได้กิน
อืม อืมเออนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
กรอบไหม
เดือด
ไปโรงเรียนวันไหนอะ
พฤหัส
เออค่ะ รู้ว่าขี้เกียจแล้ว
บ่ภาคดอกไข่ส้มให้ท่านผู้ชมส้มซื้อ
เลี้ยงควายอยู่บ้านดีกว่า
อ้าวมีควายให้เลี้ยงเหรอคะ น้าแมน
นี่ไงนี่ไงควาย
ฮะ ว่าปะ
เป็นไร
ร้อน
เอ้า ผู้ใดกินของไฟ เจ้าบ่ ไฟก็ทราบว่าให้มันเย็นๆ
อะไรอ่ะ
เย็นนานแล้วไง
อะไรวะอะไรนะพี่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
ต้องใส่อะ
ลูกชิ้น ชีสไง
ใส่มาอีกแน่
นี่ไงลูกชิ้นน่ะ
เออไม่ใช่
ใส่เยอะๆไปเลยนั่นน่ะอ่ะเออใส่ไป
อะไรเขาทำอะไรอะ
ตรงนี้มันคือบุกไม่ใช่หรอ
อีหยังก็สร้างมัน
ขาวๆ
ขาวๆคือปลาหมึกหั่นแผ่น
บุก
หมึกไหม
เออหมึก
หั่นแผ่นแล้วก็สไลด์สไลด์
เออ
เอาเหรอ
แต่ไม่แซ่บเท่าไหร่
อ๋อปลาหมึกไอ้นั่นแน่เลย ปลาหมึกยักษ์
มันไม่ใช่ปลาหมึกแบบนี้คือปลาหมึก
ปลาหมึกไอ้ที่มันมีคางปลาหมึกอะนะ
ไม่ใช่
ปลาหมึกฟองน้ำไม่ใช่หรอปลาหมึกฟองน้ำ
เนี่ยไอ้ที่เนี้ยอร่อยกว่าเนี่ยที่ว่าเป็นเขาเป็นหั่นเป็นท่อนๆเนี่ย ตัวนี้อร่อย
หนวดมันเหรอ
อืม
ไอ้แคทเอาใส่ให้แล้วจะ
อะไร
ใส่ไม่ถูกใจเอาใส่เองเลย
มาชี้อะไรล่ะ
อะไร
คิดไม่ได้ไง
เออ
เออ
ชี้หน่อย
หาว่าเรานั่งเฉยก็น้องเอาใส่ให้อยู่
อืม
เปิดไฟแรงๆ
จะกินแต่หัวเราอย่างเดียว
ใส่
อย่านะอย่านะอย่ากินหัวกันนะ
กินหูพอไม่ต้องกินหัว
หันวันนี้ครอบครัวหันษาวันนี้ครอบครัวหันษา
ถามว่าเป็นไง
เออ
แม่หนูขอ
ขา
ไปสองคนเลยเหรอ
เปลี่ยนหน้าจอใหม่ได้ไหมอ่ะ
เออไปนอนบ้านโน้นยัง
ฮะ
เขาทิ้งเราแล้ว
งงมากก็ยังว่างงมากมาไม่เห็นใครสักคนเลยมิดอิ่มซิม
เดี๋ยวนี้เขาชอบไปบ้านโน้น
ใช่ไหม
เขาชอบไปบ้านโน้น
อ๋อ ไม่อยู่นี่ไม่มีเพื่อนไงไม่เหมือนแต่ก่อนไงไม่มีเพื่อน ปกติ ปกติเฮียมาใช่ไหมเจ๊มาใช่ไหม น้าหน่อยมาใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันเงียบกิ๊บ <laughs> เขาก็เลยหาเพื่อนใหม่
ไปไหน
นอนอย่างเดียวไง
เออ
เอ๊ะ
ไปอยู่นู่นเขาก็มีเพื่อนนั่งคุย
ใช่ใช่
หนูขอเปลี่ยน
พรุ่งนี้เขายังหยุดวันใช่ไหม
ใช่
หยุดอีกวันเหรอ
เฮ้ยไม่หยุด
นักเรียนหยุด
ทำไมจะทำ
พรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษา
โปรแกรมไม่หยุด
เกมหยุด
พี่เกมหยุด
โปรแกรม เขาบอกว่าไม่
หยุด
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 ไม่หยุดยังไงเขาจะไปโรบินสันอยู่
ไม่หยุดยังไงยายติ๋มก็หยุดอยู่
เหรอหยุดสิ
หยุดอีกวันใช่ไหมหยุดชดเชยอีกวันใช่ไหม
วันนี้อาสาพรุ่งนี้เข้าพรรษาใช่ปะ
เปิดวันพฤหัส
อืม
พรุ่งนี้วันพุธใช่ไหมวะ
วันนี้ยุ่งทั้งวันลืมเลยเนี่ย
พรุ่งนี้ชาไทยแถม
เออแถมเลย
ขนของ
ไม่ได้ห่วงอะไรห่วงแต่ของกิน
ขนของทั้งวันก็เลยลืมเลยพี่น้องเอ้ยมาด้วยค่ะ
คืนนี้ไม่กิน
ของแซ่บ
ไม่กินแล้วพรุ่งนี้ไม่กิน
ไม่กินแล้ววันนี้สูบจนหมดน้ำแข็งไม่ทันละลาย
เออไม่ต้องรีบกินให้มันขี้
อันนี้คืออะไร
อันนี้เขาไม่สนใจใครเลยดูสิเนี่ย
เขาใส่มาให้อย่างนี้เหรอ
อืม
ถ้าเป็นร้านคนอ้วนๆที่ออกใน YouTube อ่ะเขาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนบ้านเลย
เอาไปบ้านมาเหรอ
เป็นบ้านเป็นของบ้าน
ว่าไซส์ใหญ่หรือเปล่า
เป็นของบ้าน
อันนี้ถูกแล้วเหรอ
ไม่ได้เราพูดเลย
แต่ตัวใหญ่นะ
ไม่ได้ยิน
500ก็ถูกก็ถูก
เออแต่มันตัวใหญ่มากเลยนะพูดถึง
ยัง ยังไง
ปกติก็800
เออ
เป็นพัน
อืม
เนาะ โอ้ถ้าเป็นทางตรงตามทางที่กลับบ้านเราตัวละ500ไม่ได้หรอก
พ่อ ร้องเพลงนี้ให้ไม่ได้ไม่ได้อันเนี้ย
พันขึ้นเนาะ ที่เวไปซื้อยัง 2,500
ถ้า500เนี่ยถือว่าถูกมากเลย
ที่เวมันไปซื้ออะ
วันชุมนุมกัน
ของพี่โต้ง ร้องให้ฟังหน่อยดิ
พูดเลย
พ่อไม่รักแม่หรอ
ชุมนุมครอบครัว
เพลงชื่อรักแม่ที่สุดในโลกอ่ะ
อะไร
ร้องให้ฟังหน่อยดิ
เราไม่เป็น
กินนั้นเนี่ยอร่อยเนี่ย
อะไรอร่อย
อ๋อมันเป็นอันนั้นเหรอ
น่าจะเป็นชีสที่ใหม่หรือเปล่า
ที่ไหนเป็นชีสหมูมันเป็นไม่ไม่กากไม่
หรือว่าไม่ใช่หรือว่าเป็นกากหมู
หมูกระเทะหมูกระเทาะ
อะไรอย่าบอกว่าอร่อยอีกโอ้โหไอ้นั่นทางนั้นเลยนั่นน่ะ
เอาหมูกระเทาะอันไหน
อืม
นี่เหรอ สุกยัง
โอ้โห
ยัง
แม่มึงแน่นอนมาก
โอ
ตะเกียบ
้
ก็ไม่มีตะเกียบเอ้า
ตะเกียบมันฝั่งนั้นได้ไหม
โอ้แน่นอนมากใช่ไหมใช้มือจับเลย
อืมไม่ร้อนเลยเหรอ
ลูกค้าเยอะก็เพิ่งวันนี้
ลงแล้วจ้า
เยอะเท่าไหร่ก็ได้อยู่
ฮะ
ก็พอได้อยู่ อยู่สองคนก็เลยเหลือ
ไอ้อ้วนอยู่
ลงไม่เป็นเลยทีนี้ลงไม่เป็นเลยจ้ะลงไม่เป็นเลยจ้ะ
เห็นมัน ทำอะไรวะ คุกกี้โรลเหรอ
อืม
ถ้าอยากทำนะ
แม่ผัว ว่าง
แม่ครัว
แม่ผัว
คนทำอ่ะอ๋อแม่ผัว